สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ channel ที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลครบ จบที่นี่ครับ ข่าวสารทัศนะบทวิเคราะห์และแนวทางฟุตบอลดีๆครับวันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันอาทิตย์ครับที่ 4 พฤษภาคม 2568 ครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคอบอลไม่ควรพลาดโปรแกรมฟุตบอลดุเดือดเสียเหลือเกินครับลีกใหญ่ๆลงทำการแข่งขันหมดเลยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดวันนี้นะครับยินดีกับพี่ๆเมื่อวานด้วยนะครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับบอกแล้วมีการันตีครับมีกำไรอย่างแน่นอนเมื่อวานนี้วางไว้ให้3เนี่ยหลุดไปทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกตัวเดียวครับแอสตันวิลล่าและนาโปลีไม่ทำให้ผิดหวังครับแล้วก็วันนี้3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับ คู่แรกสำหรับคืนนี้ครับเราลุยกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้เกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้ครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เป็นเจ้าถิ่นอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับที่พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับวันนี้นัดแนะนำครับเทใจไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับเหตุผลของฟุตบอลมีอยู่แล้วครับต้องบอกว่าผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมเนี่ยจากช่วง5เกมสุดที่ผ่านมาเอาจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ครับ ปอนต่อปอนค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเองก็ได้เปรียบเล็กน้อย ด้วยการที่พวกเขาเนี่ยได้เล่นในบ้านของตัวเองครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยกลางสัปดาห์หน้าพวกเขายังมีเกมหนึ่ง นะครับที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับถึงเกมแรกเนี่ยในยูโรปาลีกพวกเขาจะบุกไปชนะบินเบามาถึงถิ่น3-0แต่ว่ากลางสัปดาห์หน้านะครับพวกเขาต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของบินเบาอีกนะครับถึงจะตุนประตูไว้เยอะอะไรยังไงก็ตามแต่มันประมาทไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เหตุผลหนึ่งนะครับที่น่าชอบมากสำหรับคู่นี้ก็เจอลองย้อนกลับไปดู head to head ครับ10 เกมเอาแค่10 เกมนะหลังสุดที่พวกเขาทั้งสองทีมเคยเจอกันมาเนี่ยไม่เคยมีเกมไหนเลยครับที่เบรนท์ฟอร์ดจะเป็นฝ่ายเปิดใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด10 เกมที่ผ่านมาที่เจอกันมาครับจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดฝ่ายใส่ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดตลอดแต่วันนี้มันแปลกครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเลือกเชียร์ความแปลกในเรื่องของแนวต้านครับเบรนท์ฟอร์ดเปิดใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนี้เชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างเบรนท์ฟอร์ดมีดีครับที่จะชนะได้ในค่ำคืนวันนี้เทใจไปที่เจ้าถิ่นอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เลยครับ คู่ที่2ครับเราอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้นะครับไบรตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้ครับเงื่อนไขเนี่ยนัดแนะนำในการมองที่เงื่อนไขหรือว่าแนวตั้งใกล้เคียงแบบเสมอในเสมอกันและเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เลยครับคู่นี้สั้นๆง่ายๆครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับผลงานโดยรวมจากช่วง5เกมดูดีมีภาษีกว่าครับเจ้าถิ่นอย่างไบรตันอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยความเสียเปรียบเพียงอย่างเดียวของพวกเขาคือการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนเท่านั้นแต่ด้วยมาตรฐานณตอนนี้คุณภาพของตัวนักเตะเป็นนิวคาสเซิลที่ดูดีกว่าเยอะและที่สำคัญครับในเรื่องของแรงจูงใจเองเนี่ยต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยดีกว่าครับพวกเขานะครับยังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้เพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับบุกมานะครับอย่างน้อยมี1แต้มครับไม่แพ้อย่างแน่นอนสำหรับนิวคาสเซิลและหากถามหาผู้ชนะนัดมองว่าค่ำคืนวันนี้โอกาสหน้ากว้างครับอยู่ที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลมากกว่าจัดไปเลยครับที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้พวกเขามีโอกาสที่จะบุกมา และคว้าชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายคู่ที่3ครับปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีครับมองไปที่เกมระหว่างโรม่าวันนี้ครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านฟิออเรนติน่าครับสำหรับคู่นี้เนี่ยจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับเจ้าถิ่นอย่างโรม่าถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นครับ1เมล็ดเฮเล็กๆ2เมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาวันนี้เทใจครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างโรม่าได้เลยครับสำหรับคู่นี้สั้นๆเลยแล้วกันครับคือผลงานโดยรวมเนี่ยเป็นทางด้านโรม่าที่ดูดีกว่านะครับประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้เป็นเกมในบ้านของโรม่าพวกเขาได้เปรียบอยู่แล้วและสถิติในบ้านของโรม่าเองครับพวกเขาเก็บชัยได้ถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดและที่สำคัญเนี่ยฟิออเองครับ ในเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาแพ้กับเบติสในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์หน้าเนี่ยพวกเขาจะต้องไปเตะยูโรปาลีกกับทางด้านของเบติสอีกเกมหนึ่งเพราะฉะนั้นพวกเขายังมีห่วงครับแต่ว่าโรม่าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแล้วสิ่งเดียวที่โรม่าโฟกัสในตอนนี้ครับคือการรักษาพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้มองดูแล้วจากแนวต้านจากความได้เปรียบที่ในบ้านและผลงานที่ดูดีกว่าวันนี้โรม่าจะเปิดบ้านชนะได้เป็นอย่างน้อยจะกี่เมล็ดไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับเทใจไปที่เจ้าถิ่นอย่างโรม่าได้เลยครับ3ทีมวันนี้ครับแยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับการันตีมีกำไรอย่างแน่นอนแต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มครับของจริงเนี่ยอยู่ในชมรมเจอกับนัดในชมรมครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ